ลองนึกดูนะครับ สภาพธรรมชาติ ที่เมล็ดพันธุ์หนึ่งกำมือครับ หว่านเข้าไปในพื้นที่หนึ่ง แล้วเกิดงอกเป็นเป็นต้นไม้เล็กๆ แล้วเติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้กลุ่มนั้น ผ่านเวลาไปกลายเป็นป่าผืนใหญ่ ทุกท่านครับ มันเป็นธรรมชาติของการงอกงามจากจุดเล็กๆ แล้วค่อยๆเติบโต นึกสภาพ ผมว่าไม่น่าจะเกิน สามสิบสี่สิบ ปีหรอก ไม่น่าไม่น่าจะเกิน ห้าสิบ ปี ที่มีคนอพยพจากแผ่นดินใหญ่มาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยของเรานี่แหละ ตรงนี้เนี่ยอยากให้แบบฟังวิดีโอผมจนจบก็ได้ แล้วมันนึกจริงๆให้เกิดความรู้สึก เพราะนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของใครหลายๆคนที่มาลองนึกดูจริงๆนะครับ ผู้ชายคนนั้นครับทำงานหนักอาจจะเป็นงานแบกหามหรืองานอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นขุดลอกคูคลอง เก็บสิ่งปฏิกูล เขาได้รับเงินสตางค์แดงแรก แล้วเขามองมันแล้วเขารู้สึกว่าเงินสตางค์แดงนี้ช่างมีคุณค่าจริงๆ จากนั้นครับ ผู้ชายคนนั้นก็คิดอ่านในการทำมาหากินหลายรูปแบบ จนน่าจะไปทำงานเกี่ยวกับธนาคาร แล้วเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาไปคุยที่บางปู เขาบอกว่าชีวิตเขาที่มีเงิน สองแสนล้านบาทได้ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ชายผู้นี้มีเงิน สองแสนล้านบาท เขาบอกว่าเป็นเพราะเขาเห็นคุณค่าอย่างยิ่งของเงินสตางค์แดงนั้น ทุกท่านครับ ผมอัดวิดีโอมาเป็นวิดีโอหมายเลขห้า ขอเพียงแค่คนเราครับ วันแรกที่คนคนหนึ่งซึ่งร่างกายไม่แข็งแรงนัก พยายามไปออกกำลังกายทุกวัน ความพยายามของเขาก็เพิ่มขึ้น ความเคยชินกับการไปออกกำลังกายก็เพิ่มขึ้น ความแข็งแรงก็เพิ่มขึ้น สมองก็ดีขึ้น เขาใส่ใจเพิ่มพูนแบบนี้ขึ้นไป จากคนที่ไม่แข็งแรงนัก กลายเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ ผมกำลังจะพูดถึงอะไรครับ ความพยายามแรกๆมันไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อความพยายามมีพลัง เมื่อของดีต่างๆเพิ่มพูนขึ้นมา นั่นเป็นธรรมชาติของการเจริญเติบโตของชีวิตของเรา ชีวิตของเราเองครับ เราจะทำอะไรได้หลายอย่าง ทำได้หมดนะครับ ไปเลือกออกแบบได้เลยนะครับ คือวิดีโอตั้งแต่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขห้า กระทั่งถึงหมายเลขหก ทั้งหมดเพื่อให้ญาติเนี่ยได้ไปออกแบบเองนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำนะครับ ผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับ แต่ก็เห็นเห็นช่องทาง แล้วก็ออกแนวเห็นแก่ตัวด้วยนะครับ ผมฝันนะครับ นึกภาพครับ คนอยู่ห่างไกลกัน บางทีห่างไกลหลายหมู่บ้าน บางทีห่างไกลหลายจังหวัด บางทีห่างไกล ต่างบ้านต่างเมืองอะมาเจอกันมีหลายคู่ยังกลายเป็นคู่รักเป็นคู่ชีวิตที่ดีได้แล้วทำไมครับ ผมถึงจะประกาศผมไม่ได้ประกาศหาคู่รักนะครับ แต่ประกาศหาทีมงานหาคนที่จะมาร่วมคุยกัน เพื่อไปเพิ่มความพยายามเพิ่มของดี ด้วยการที่เรา รู้สึกรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะมาร่วมมีใจพัฒนาสิ่งต่างๆดีๆร่วมกัน ทุกท่านครับ อยากให้ไปดูที่บรรทัดล่างครับ กีฬาฟุตบอลครับไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ แต่ก็มีคนมามาเล่นกันยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง ทุกท่านครับคนเราเมื่อย้อนกลับไปเมื่อหลายปีหลายหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยเรามีชีวิตที่ไม่ต่างจากสัตว์เลยนะครับ แต่นึกภาพของการเติบโตของฟุตบอลแล้ว นึกภาพภาพของการพัฒนาของคนมาตามลำดับเราพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือแนวคิดวิทยาการวิธีการเนี่ยมาตามลำดับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยอยุธยา คิดถึงเครื่องมือเครื่องอำนวยความสะดวกแนวคิดวิธีการ ความสะดวกสบายในชีวิต ที่เราพัฒนามาตามลำดับ ผมไม่ได้บอกว่าการพัฒนานั้นเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าในเมื่อคนเรายิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง อยากให้มองกลับมาที่ความเชื่อ ความเชื่อที่มีศาสดาพระองค์หนึ่งกล่าวไว้ว่าขอเพียงคนเราเนี่ยมีความเชื่อแค่เมล็ดพันธุ์ผักกาดอย่างเช่นมีความเชื่อจริงๆนะครับ ว่าเขาจะย้ายภูเขาได้แค่เมล็ดพันธุ์ผักกาด เขาก็จะย้ายภูเขาได้นี่คือคำที่ศาสดาท่านกล่าวแต่ทุกท่านครับความเชื่อเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ เมล็ดพันธุ์งอกงามขึ้นมาได้ จิตใจของเราเนี่ยจิตใจเป็นใหญ่ ขอเพียงแค่คนเราครับ มาใส่ใจอะไรบางอย่างแรกๆมันไม่เท่าไหร่ แต่จิตใจอ่ะจิตเป็นใหญ่ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก ขอแค่เราไปใส่ใจอะไรบางอย่างได้นานพอ ทุกท่านครับ ผมอยากจะรวมทีม กับญาติกับใครก็แล้วแต่ พร้อมครับที่จะมาเข้าใจคำว่าจิตเป็นใหญ่โดยนำจิตไปจับ อยู่สามข้อข้อแรกก็คือชีวิตดุจมายามันคืออะไรครับ ข้อสอง ปัญญางอกงามถึงจุดข้อสาม สุดยอดชัยชนะเมื่อจิตไปจับแล้วจะเกิดความเชื่อจะเกิดความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างชีวิตดุจมายาปัญญางอกงามถึงจุดสุดยอดชัยชนะ เรามาคุยกันครับเรามาเล่นไปด้วยกันมันเหมือนกับ วันแรกนะครับพลังทีมแรกๆของคนที่เล่นฟุตบอลเป็นครั้งแรก แรกๆของคนเราซึ่งเริ่มซุกซนจะมาทดลองร่วมกัน แน่นอนครับชีวิตที่ประสบความสำเร็จคือชีวิตที่มีเงินมีคนยอมรับ แต่ ใครเราจะกลายมาเป็นเด็กมาร่วมเล่นร่วมกันมาร่วมสร้างสรรค์รางวัลของพวกเราเนี่ยไปด้วยกัน แล้วช่องทางที่ง่ายคืออะไรครับ เมื่อเราฝืนหน่อย ไปสร้างความพยายามให้เกิดขึ้น ไปเติมเต็มของดีขึ้นมาทีละนิดแต่ทั้งหมดครับจะง่ายมาก เมื่อเราเข้าใจภาพทั้งหมดแล้ว มาเข้าใจว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่พัฒนาได้จากพลังความเชื่อ จะกลายเป็นพลังความพยายามจะกลายเป็นพลังปัญญา จุดประตูที่เปิดเข้าไปได้ง่ายนะครับ ในความมหัศจรรย์ในการที่อย่างผมเนี่ยอายุสี่สิบกว่าแล้วเนี่ย จะไปเข้าถึงความสำเร็จที่งดงามได้ง่ายประตูสู่ความมหัศจรรย์ก็คือสามคำนะครับสามข้อนี้ก็คือชีวิตดุจมายา ปัญญางอกงามถึงจุด สุดยอดชัยชนะทุกท่านครับ ถ้าผมขอร้องได้นะผมจะขอร้องให้ท่านเนี่ย บอกต่อวิดีโอนี้ไปเพราะวิดีโอต่อไปผมก็จะบอกหมดว่าช่องทางในวิดีโอหมายเลขหกเนี่ยที่ทำให้มาผมมาค้นพบ สามข้อนี้เนี่ย คืออะไรชัยชนะที่เป็นสุดยอดชัยชนะ คืออะไรนะครับผมก็จะบอกไว้เลยนะครับแต่เจตนาจริงๆก็คือ อยากร่วมเล่นแบบเด็กๆกับพวกเราครับแล้วเราเติบโตไปด้วยกัน อะไรที่ไม่ดีปรับได้ลดได้ก็ลดมันลงอะไรที่ดีที่จะมาร่วมกันได้เราก็ร่วมกันให้ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับ อยากให้ท่านใจเย็นๆเกิดความรู้สึกแล้วไปลองเองนะครับมันคือ การลงทุนลงแรง กับชีวิตของเราเอง แต่มันง่ายกว่านั้นก็คือการที่เรามาร่วมมือร่วมใจกัน ร่วมลงทุนลงแรง อะไรดีๆจะเกิดขึ้น ฟุตบอลมีครั้งแรกนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลก ล้วนแต่มีครั้งแรก แล้วทีมงานที่มาร่วมกัน สภาพชีวิตครับ แบบเจงกิสข่านครับที่ใช้กำลังไปยืดแย่งนะครับกับสภาพสภาพชีวิตที่เรามานั่งคุยกัน ร่วมสถานีดีๆไปด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์ชีวิตดีๆไปด้วยกัน ยกระดับพัฒนาไปตามลำดับทั้งทางโลกและทางธรรม เจงกิสข่านท่านก็ทำไปล่าอาณานิคมก็ทำไปทำสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามกลางเมืองนะครับสงครามการเมืองสงครามจิตวิทยานะครับก็มีคนทำแล้วนะครับแต่นี่คือการสร้างสรรค์รูปแบบชีวิต ที่งดงามน่ารัก ในแบบที่เราจะมาคุยกันร่วมสถานีนะครับเข้าถึงคุณค่าและความมหัศจรรย์เข้าถึงชีวิตที่นุ่มนวลละเอียดลึกซึ้ง ไปด้วยกันนะครับก็ อยู่ที่ท่านเลือกนะครับ แต่ถ้าผมขอได้นะ ผมจะขอให้ท่านเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอดเหมือนผมนะครับ เพื่อจะได้เจอนะครับ ไม่ได้ว่าตัวผมเองเนี่ยจะต้องเจอกับใครหลายๆคนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมกำลังนึกฝันถึงการที่ใครหลายๆคนนั้น ต่างมีกลุ่มมีทีมที่น่ารัก ในแบบของตนเองนะครับ ท่านขานนะครับ ท่านก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นแบบท่าน ประเทศมหาอำนาจก็อยากจะให้มีประเทศลูกๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มของตนเองเยอะๆ มีการใช้ทรัพยากรของโลกอย่างมาก ประเทศมหาอำนาจนะครับ ทำอย่างนั้นกันอย่างนั้นจริงๆ แต่ก็ปล่อยไป แต่เรากำลังจะกระจายคุณค่าคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นในตัวคน แล้วคุณค่าคุณงามความดีนั้น กระจายไปถึงกันเชื่อมโยงกัน คุณค่าคุณงามความดีนั้น กระจายไปในสิ่งต่างๆ แล้วถามว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ไงครับ ทุกอย่างเป็นดุจเมล็ดพันธุ์ อยู่ในตัวพวกเราทุกคนอยู่แล้ว ทุกอย่างนะครับ เป็นดุจเมล็ดพันธุ์อยู่ในตัวพวกเราทุกคนอยู่แล้ว เราจะไปเข้าถึง เราจะไปฟูมฟัก ให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นงอกงามขึ้นมาในจิตใจของเรา งอกงามเชื่อมโยงระหว่างกัน มันเหมือนกับต้นไม้เนี่ย เขามีการสื่อสารกันนะครับ ด้วยรากที่เกี่ยวพันกัน ทุกท่านครับ เราก็เชื่อมโยงกันด้วยปัจจัยธรรมชาติเหล่านั้น ด้วยคุณค่าที่งอกงามออกมาจากตัวเรา ที่งอกงามเชื่อมโยงกัน ที่งอกงามเชื่อมโยงไปถึงต่างๆ ก่อให้เกิดการพัฒนาทั้งปัจจัยที่เป็นทางโลกและทางธรรม ทั้งภายในและภายนอก เชื่อมโยงประสานกัน นี่คืออนาคตใหม่ คือสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ของโลกใบนี้ โยก โลก โลกยุคเดิมนะ ก็เป็นไปแบบเดิมๆไหมครับ แต่โลกยุคใหม่ที่เราจงใจบอกต่อให้ญาติแต่ละคนเนี่ยไปงอกคุณค่าด้วยตนเองทุกท่านครับ ชีวิตเราเองครับ เราจะทำกับมันยังไงก็ได้นะครับ ผมไม่ได้มีปัญหา แต่เป็นแค่เด็กคนนึงครับ ซึ่งมากราบขอร้องว่า ช่วยบอกต่อวิดีโอหมายเลขห้านี้ให้ผมหน่อยจะได้ไหม แค่นั้นเองครับ แล้วก็ญาติที่สนใจก็ไปย้อนกลับดูวิดีโอหมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขห้านี้ แล้วก็ไปดูวิดีโอหมายเลขหกต่อ ทุกท่านครับ เราสามารถที่จะหยิบไปเติมเต็ม การ การเพิ่มความพยายาม แล้วความพยายามนั้นจะมารับใช้เรา เรานำความพยายามนั้นไปเติมเต็มของดี สิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราเอง นับจากวันนี้ วันหนึ่งเราจะจากโลกนี้ไป เราจะจากโลกไปแบบที่เป็นคนมีกองบุญ มีปัญญา มีบารมีที่งอกงาม อยู่ท่ามกลางทีมงานที่ดี มันเป็นสายใยชีวิต เป็นสายทานแห่งชีวิต ที่ เราเลือกได้ เราจะเลือกหรือไม่ แค่นั้นเองนะครับทำคนเดียวอย่างผมเนี่ยเอาผมยอมรับโดนกล่าวหาว่าบ้าว่าติ๊งต้อง อะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับแต่ ถ้าเราร่วมกันทำแน่นอนมันอาจจะบ้าในสายตาคนอื่นแต่นึกภาพคนกลุ่มนึงเอาเอาแค่อีกคนนึงอ่ะ ผมกับอีกคนนึงนะครับ ผมก็ไม่ว่าอะไรถ้าเกิดว่าคนทั้งหมดว่าว่าผมนะครับคนทั่วโลกคนส่วนใหญ่ว่าผมเป็นคนบ้าเป็นคนติ๊งต้อง ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เราสองคนนี้มองหน้ากันแล้วเราพยักหน้าแล้วกำลังทานอาหารที่ดีเรากำลังมีความสัมพันธ์ที่ดี เรากำลังสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีที่เรารู้อยู่แล้วทุกท่านครับบริษัทยักษ์ใหญ่ ในโลกมันก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆซึ่ง หลายคน ก็ ไม่ได้มองเห็นว่ามันจะเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ ในช่วงแรกๆของการเริ่มต้นแต่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงินผมไม่ได้พูดถึงบริษัทแต่ผมกำลังพูดถึงทีมงาน ทีมงานที่จะดีต่อกันข้ามภพข้ามชาติที่จะเปิดโอกาสที่จะดึงดูดให้แต่ละจิตวิญญาณแต่ละคนแต่ละสายใยชีวิตเนี่ย มาเชื่อมโยงกันแบบดีๆถักทอกันไป นะครับ มันคือการเริ่มต้นสิ่งที่อาจจะ เคยเริ่มต้นมาบ้างแล้วนะครับเป็นทีมงานพระโพธิสัตว์ทีมงานของเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับแต่ เราก็เริ่มต้นได้นี่ นะครับเราจะทำให้ดีมากกว่าเดิมก็ได้เราจะทำให้ดีแบบ พอประมาณก็ได้ทำให้ดีน้อยกว่าเดิมก็ได้มันได้หมด นะครับ แล้วแต่เราจะเลือก ขอโอกาสนะครับให้ญาติชาวไทยนะครับ ได้ลองพิจารณาและลองเลือกแนวทางนี้ ด้วยตนเองนะครับ ทุกท่านครับ ทั้งหมดครับอยู่ที่ตัวท่านแล้วครับ ถ้าท่านสามารถนะครับ หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับ มานึกมาจดมาฟังซ้ำนะครับ แล้วไปทำให้เกิดขึ้นจริงครับอาหารที่เห็นอร่อยในหน้าจอทีวีนะครับ เราจะยังไม่รู้รสชาติที่แท้จริงแต่การที่เราไปซื้อแล้วมาเคี้ยวอาหารบางอย่างนะครับ จะอร่อยนะครับต้องค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆกินอย่างลึกซึ้ง ชีวิตก็เช่นเดียวกันครับ การหายใจแบบ ไม่สนใจการหายใจ กับการหายใจแบบสนใจการหายใจให้ลึกซึ้ง การมีคู่รักการมีเพศสัมพันธ์กันแบบ ทั่วๆไปกับการมีคู่รัก แล้ว ร่วมชีวิตกันอย่างลึกซึ้งนะครับการที่เป็นญาติกันเป็นเพื่อนกัน แบบทั่วๆไป กับการที่มาใส่ใจให้เวลาแก่กันให้ลึกซึ้งแต่ผมไม่ได้บอกว่าตัวผมเองนะครับแน่นอนวันนี้เนี่ยผมไม่มีใครแต่เราก็สามารถมาหายใจได้ลึกซึ้งได้ตัวผมเองอะสามารถมาหายใจได้ลึกซึ้งได้สามารถที่จะมานั่งแบบดีๆมาเดินแบบดีๆมาอาบน้ำแบบดีๆมาเคี้ยวอาหารแบบดีๆได้ ได้โปรดให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสได้ญาติครับ ไม่ใช่ไปทำลึกซึ้งแค่คนเดียว แต่การที่เรามาร่วมลึกซึ้งร่วมกัน มันเป็นรสชาติชีวิตรูปแบบใหม่ โอกาสนั้นจะเกิดขึ้นได้ครับ ขอเพียงแค่ครับ ไม่มีใครเข้ามาดูวิดีโอนี้จนจบหรอก น้อยคนที่จะดูจนจบ แต่การที่เราบอกกัน อย่างผมเนี่ย ไปเจอคนรอบข้างผมก็จะบอกว่า จะตัดสินผมยังไงก็ได้ จะว่าผมบ้า จะว่าผมติ๊งต้อง ผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเจอกัน คนรอบข้างผมนะ ผมจะบอกว่า ขอได้โปรด ดูวิดีโอนี้ให้จบให้ผมหน่อยจะได้ไหมนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าผมบ้าจริงหรือเปล่า ผมติ๊งต้องจริงหรือเปล่านะครับ คนเรามีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกัน มีความถนัด มีมุมมอง มีอะไรที่แตกต่างกัน ผมแค่นำเสนอมุมมองของเด็กคนหนึ่งซึ่งโดนตัดสินใจตัดสิน ตัดสินว่าเป็นคนบ้าเป็นคนติ๊งต้อง แต่ผมไม่อยากให้แค่คนซึ่งไม่เคยสนใจเรา มองแค่มุมมองใดมุมมองหนึ่งของเราตัดสิน แต่ผมขอโอกาส โอกาสท่าน ที่จะให้ญาติทั่วไทยได้ตัดสินดามธีรธรรมมานุษย์ ว่าบ้าว่าติ๊งต้องหรือไม่ ท่านจะให้โอกาสในการให้ญาติตัดสินผมหรือไม่ อยู่ที่ท่านเลือกแล้วครับ ขอบพระคุณจริงนะครับ